ดีค่ะ
นี่คือ
อย่าอะไรอ่ะ
กระดาษ
คัตเตอร์ยาหรืออะไร สวัสดีค่ะน้องบิกิน
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูมาทำอะไรคะ
เล่นฮาร์เบอร์แลนด์
มาเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ค่ะ เดี๋ยวช่วยกันลากอันนี้ก่อนนะคะ หนักมาก อ้าว เฮ้ย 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 หนูต้องโน้มตัวไปข้างหน้า พี่เขารอรับแล้วลูกไอซ์
ค่ะ
ไอซ์ ไอซ์
ฮะกะอา
อ่ะหนูเดินกันไป
กะอา
อ่ะไป อ้าว เดี๋ยวน้องไปกินสไลด์ลงแล้วนะคะ
หนูนั่งเลย
เฮ้ยเขียวอ่ะ
อ่ะหนูนั่งให้เรียบร้อย
นั่งเลย
อ่ะนั่งดิแม่อัดกล้องอยู่
เอาขาวางไว้ข้างหน้าด้วยนะ มานี่เลย
โอเคหันมาบ๊ายบายก่อน
พร้อมยังเอ่ย พร้อมนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแม่
โอเค จับดีๆ
ไป
<laughs>